สวัสดีค่ะ มาพบกับ <coughs> คลิปนี้นะคะ อุทิศให้สำหรับอากาศที่ร้อนอบอ้าวของบ้านเรา แพรเห็นรองพื้นตัวหนึ่งเป็นรองพื้นสูตรน้ำ ตัวนี้นี่เองขายใน eveandboy แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมราคาถูก รู้สึกสนใจขึ้นมา ก็เลยสอยมานะคะ ซึ่งราคาแค่ สามสิบ บาท ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรองพื้นสูตรน้ำที่ที่ไม่ผสมน้ำมัน มันมีมาตั้งแต่รุ่นสมัย ปู่ย่าตายายเราแล้วนะ จริงๆตัวเนี้ยเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้จักเนี่ยแพรก็เลยมีทริคแล้วก็วิธีแล้วก็มีเทคนิคในการใช้แป้งน้ำตัวเนี้ยให้มันง่ายขึ้นไปดูกันเลยค่ะ <laughs> หน้าสดหลายๆคนหรือว่ารุ่นแม่รุ่นย่าเราเนี่ยเขาก็จะใช้แป้งน้ำเนี่ยค่ะเพียวๆเลย ไปอ่านเจอมาว่าเออถ้าใช้ครีมกันแดดเนี่ยมันจะเกลี่ยง่ายขึ้นฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้แพรจะมาทาให้ดูเลยนะคะว่าข้างหนึ่งครีมกันแดดอีกข้างหนึ่งไม่ครีมกันแดดการที่มันจะเกลี่ยง่ายนี่มันเป็นเพราะว่าความมันบนกันแดดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วรุ่นนี้แบบ อะไรใช่ไหมซึม <laughs> ห้าบาทสิบบาท ก่อนใช้เนี่ยก็ต้องเขย่าก่อนนะคะ มันก็จะแบบเป็นเนี้ยเป็นน้ำน้ำอย่างนี้เลยเห็นป่ะ แต่แพรจะใช้ฟองน้ำนะคะในการลงได้กลงได้เกลี่ยอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแห้งไวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ต้องซีเรียส ข้อควรระวังก็คือมันจะเลอะเทอะมากนี่แบบใช้นี่ยังหยดลงพื้น <laughs> อืม ก็เอามาปาดนะคะที่เหลือ อ่าบางคนก็อาจจะถนัดที่จะใช้มือมากกว่าอันนี้แพทก็เคยใช้มือเหมือนกันตัวนี้ก่อนที่จะเอามาถ่ายนะลองไปแล้ว พิสูจน์แล้วว่าการใช้ฟองน้ำเกลี่ยง่ายกว่าการใช้มือมันก็เกลี่ยได้นะแต่ว่ามันจะมันจะมีความเป็นปื้นเป็นปื้น เกลี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยรอยง่ามนิ้วเราเข้าใจไหมพอสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนจากน้ำเนี่ยเป็นแป้งพอมันเป็นแป้งมันก็จะถูได้อะค่ะ เสร็จแล้วนี่หายไปแล้วเป็นเหมือนทาแป้งเลยแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ปกปิดอะไรทั้งนั้น <laughs> ยังเหลือแบบ เท่าไหนเท่านั้นญาติมิตรสหายก็ยังอยู่ครบนะคะก็จะทำให้เราดูหน้าผ่องๆขึ้นเท่านั้นมันก็แมทไปแมทไปกับผิวแล้วก็รู้สึกโอเคสบายผิวแล้วพอระหว่างวันเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันบนใบหน้าของเราเนี่ยผลิตขึ้นมาไม่ได้แบบรู้สึกแห้งแบบยิ้มแล้วเป็น มันรอยตีนกาอะไรเงี้ยไม่มีนะ <laughs> นี่นิดนึงเนาะ กลิ่นนี้จะแบบไทยไทย แบบ เออ ไทยมากอะบางคนแบบอาจจะกลัวแบบเหมือน น้ำอบแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเลย เออแต่เอาจริงๆมันก็สดชื่นดีนะ น้องๆนักเรียนเออใสๆอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ไม่มีปัญหาหน้าอะไรเงี้ยนะคะแค่ อยากจะออกจากบ้านไม่ให้หน้าดูโทรมอะไรมากแล้วใช้ตัวเนี้ยเออก็โอเคนะไม่แพ้ด้วยนะคะที่สำคัญเพราะตอนแรกกลัวว่าจะแพ้มาก แล้วพอมันไม่แพ้ก็เลยใช้ใช้ไปแล้วมันสบายหน้าค่ะบางวันแบบเราไม่ได้อยากให้มันเหนอะหน้าอะไรมากมายไม่ได้อยากลงเยอะๆอยากจะเอามือป้ายๆแล้วก็จบที่บอกว่าใช้ครีมกันแดดแล้วจะเกลี่ยง่าย ถ้าใช้ฟองน้ำอะครีมกันแดดหรือว่าไม่ทาครีมกันแดดก็เกลี่ยง่ายแต่ถ้าใช้มือที่ทาครีมกันแดดจะเกลี่ยง่ายกว่า งงไหม ไม่งงเนาะเพราะว่าใช้มือก็ออกมาผลประมาณเดียวกันเพียงแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงน้องๆนักเรียนเหมาะมากเลยนะสำหรับตัวเนี้ยแบบ ใสผิวถูกแล้วก็ ดูไม่ออกว่าทาแล้วก็เข้ากับ อากาศนรกภูมิบ้านเรามากจริงๆเอ่อใช้แป้งน้ำตัวนี้แล้วก็ปกปิดคอนซีลเลอร์ในจุดที่เราจะปกปิดเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าแพรก็ทำแบบนั้นเหมือนกันถ้าเหงื่อเป็นเม็ดๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะคะมันก็ไม่ได้เป็นคราบหรืออะไรแต่ว่าถ้าเหงื่อ ไหลเป็นทางอะ มันก็จะมีทางรถไฟให้เราเห็นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แย่มากคือไม่ได้ไม่ได้ทุกเส้นมันก็จะมีบางเส้นที่สุ่มมาค่ะที่จะแบบขึ้นมา ซึ่งพอใช้มือมือเกลี่ยๆไปเนี่ยมันก็จะหายไปคือไม่ได้แย่มากเกิดใช้แล้วทะเลาะกับแฟนร้องไห้น้ำตาเต็มหน้าจะรอดไหม อ่ะแพรเดี๋ยวแพรไปร้องไห้ให้ดู <laughs> ถ่ายตอนที่กำลังอินละครจัดๆแล้วก็ร้องไห้น้ำตานองหน้า ซึ่งมันไหลค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าแค่เหงื่อเป็นเส้นๆหรือว่านิดหน่อยไหวค่ะแต่ว่า ถ้าทั้งหน้าหรือว่าเอาน้ำมาสาดหน้ามาสงกรานต์อย่างเงี้ยน่าจะไม่รอดนะคะหวังว่าสาวๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะเพราะว่าแพรตั้งใจมาแนะนำไอเทมถูกและดีเหมาะกับอากาศแล้วแถมมาบอกทริคเทคนิควิธีรีวิวครบ สำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนนะคะอย่าลืม subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ด้วยนะบ๊ายบาย มันคือการตกตะกอนใช่ไหมเขาก็จะตกตะกอนเร็วมากเลยนะคะ แยกชั้นชัดเจน รู้เรื่อง